โอ้เพิ่นได้อยู่นะพี่น้อง โอ้ก็จะมาลัดป่าพี่น้องเอ้ย น้ำขึ้น จะมาลัดปูลัดป่า นี่ก็เป็นอีกหน่วยบ่อนหนึ่งเนาะ ที่บ่าวคำพาทุกคนมาเบิ่งมื้อนี้ นี่ก็คือห้วยแค่เส้นทางไปเอ่อ ถ้ำประภาพี่น้องทุกๆปีเนาะ ชาวบ้านเพิ่นก็สิมาลัดปูลัดป่านี่เพราะว่าเป็นป่าที่ออกมาจากถ้ำเนาะ อันนี้ก็เป็นสถานที่สำคัญคนหนึ่งพี่น้อง มาตั้งเต็นท์เลยกางเต็นท์ กางเต็นท์ลัดปูลัดป่า อันนี้ถือว่าคนบ่หลาย คนบ่หลายปานใด ปกติแม่นปลาขึ้นหรือว่าปลาลงนี่คนสิเต็มเนาะเขามาตึกสะดุ้ง จะมาลัดป่า ตึกสะดุ้งพี่น้อง ถือว่ามื้อนี้คนบ่หลาย มาอยู่บ่ เออ คนบ่หลายเนาะมื้อนี้เนาะ นี่ก็เป็นเส้นทางไป ถ้ำปลาผ่าพี่น้อง หรือว่าถ้ำปลาเสื่อมที่มาเปิดใหม่ อันนี้พาพี่น้องมาเลาะลิ้น ฝนหาก็สิหยุดตก ฝนตกแต่เมื่อคืน หาก็สิหยุดพี่น้อง แล้วก็ออกมาเฮือนได้ โอ้อยู่นี่คนลัดละ มานอยู่บ่ มานอยู่บ่ นี่เพิ่นก็ลัดอีก ถือว่าสายห้วยหลายพี่น้อง ทีนี้เลาะไปพุ่นล่ะ เขตสายห้วยแค่เนาะพอดีมาลัดปูลัดป่า ขายเพียงใหญ่
ขายหมากเพชรขายหอย ขายผัก
โอ้ซื้ออย่างนี้สวย
ซื้อช่วยหน่อยเด้อ
อันนี้มะเขือ
<laughs> โดย
อันนี้มะกล้วยเท่าไดเนี่ย
มะกล้วยวีละสิบพัน
สิบพัน
โดย
เอาซื้อมะกล้วยและซอย
เออซื้อมะกล้วยช่วยนะเอาช่วยหยังก็ได้
มันบ่มีแนวซอย
โดยยังบ่ทันได้ไปตลาด
อืม
ไปสิไปตลาดเอาบ่ได้ไป
ขายซุมื้อเนาะอย่างนี้เนาะ
บ่เออขายซุมื้อ
อืม
ลางมื้อก็ได้มาลางมื้อก็บ่ได้มา
เออโดยโดย
อ้าวขอบใจขอบใจเพิ่มมาร่ำรวยเด้อ
โดยโดยโดย
มามามา
เอาผู้ใดพลาดไปพลาดมาอย่าลืมมาแวะ
เจ้าเจ้า
อุดหนุนซอยไปเท่าเพิ่นเด้อ
โดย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 
เพิ่นนั่งก็นั่งอยู่นี่แหละแคมทางพี่น้อง
โอ้ถือช่วยเด้อไปมาเด้อ
เพิ่นเอาหอยเอา
เอาหอยเอาผักมาขาย
ผักเอามี่ เออเพิ่นมาขายอยู่นี่พี่น้อง มาแวะอุดหนุนเพิ่นได้ หาเดินทางต่อเนาะพุ่นละจุดหมายปลายทางบ้านพ้นดูพี่น้อง พาพี่พาน้องชมภาพบรรยากาศในฤดูฝนเนาะ คนมาหลายพี่น้องเพิ่นก็ต่างมากินข้าวป่า กินข้าวป่ามาพักผ่อนเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันอาทิตย์พี่น้อง เมื่อก็มี หาก็มาก็มี เป็นวันอาทิตย์คนในเมืองเนาะคนทางเมืองสิเข้ามาหลาย หาเดินทางเดินทางต่อพี่น้อง ออกเขตบ้านนากระช้างก็ถือว่ายังหลายพี่น้อง ไอ้นาตาตาก็เจ้าก็ยังบ่ทันดำหลาย ถือว่ายังหลายแต่ว่าบางพื้นที่เขาดำที่แล้วหมดแล้วเนาะ ว่าทางเขตนากระช้างก็ยังบ่แล้ว เดินทางต่อ หาเลาะเบิ่งน้ำเบิ่งในพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านบ่ได้ อยู่บ้านออก อยู่บ้านออกฮ้อนออกฝนเรา หาเลาะก่อน พอเข้าสู่ฤดูฝนก็สิยากได้พี่น้องเอ้ย ทางเส้นนี้ อันนี้ทางใกล้สิฮอดอ่าห้วยน้ำใส หรือว่าทางแว่ อ่าบ้านนานิยม ที่บ่คำเคยไปถ่ายคลิป ห้วยน้ำใสจะน้อยก็แม่นว่าเดือนหน้านี่ก็แม่นคนเริ่มมากินมาเที่ยว ทางสิเริ่มเป็นบวกเป็นคุ้มแล้ว ห้วยน้ำใสห้วยน้ำใส มันเป็นห้วยน้ำใสเนาะ คือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ว่าคนมักมาเล่นมาเที่ยวพี่น้อง ประมาณเดือนหน้านี่ก็สิแม่นว่าเต็มแล้ว ว่าทางพ่อค้าแม่ค้าเขากำลังซ่อมกำลังแปลง เนาะ เพิ่นก็เริ่มกาเกียบซ่อมแปลงร้านแล้ว เดือนหน้าก็สิเพื่อเที่ยวแล้วบัด นะเดินทางเรื่อยๆ เดินทางไปเรื่อยๆ ไปคือกันกับไก่ง่วงพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านก็อยู่บ่ได้ นี่ก็เป็นทางแว่บ้านนานิยมเนาะ ทางแว่บ้านนานิยม อ่าทางแว่บ้านนานิยมไปทางพุ้นบ้านนานิยมเลี้ยวซ้าย อ่าตรงไปข้างหน้าบ้านโพนดูบ้านนาพี่น้องเอ้ยหรือว่า ขุนน้ำโดนเนาะ สถานที่ที่บ่าวคำเคยไปถ่ายทำพี่น้องเอ้ย อ่าเดินทางต่อ ไปเรื่อยๆมื้อนี้ อ่าเข้าสู่เขต บ้านนาเซแล้วพี่น้อง เข้าเขตบ้านนาเซแล้ว บ้านนาเซ จึ๊บจึ๊บ บ้านนาเซ เมืองท่าแขก ทางนี้ก็ทางนี้ก็เริ่มดับพี่น้องแต่ถือว่ายังหลาย ถือว่าสิเริ่มเริ่มพร้อมกันกับแถวในเมือง แยกไปทางพี่ก็สิแม่นไปทับพระจันทร์ ทางพี่ก็เข้าบ้านนาเสเนาะ ส่วนทางหน้าพี่ไปบ้านโพดู อันนี้ก็เป็นโรงเรียนประถม บ้านโพนดูบ้านนา ส่วนแต่ธรรมศาสตร์นี่แหล้วอย่าง ภูผาป่าดงเขียวอุ่มงาม คือว่าบ่ค่ำก็บ่ได้มาโดดพี่น้อง บ้านโพนดูเนาะ ซึ่งเป็นบ้านของนายพรานพันตรี หมู่บ้านกับเจ้านี่สอนแต่ธรรมศาสตร์ ล้อมรอบไปด้วยภูด้วยผา อยู่กับธรรมชาติ ได้หลายบ่ เออได้หลายปัดปีกเหรอ ก็ธรรมชาติเนาะ ชาวบ้านใส่ฟง แห ว่าฤดูฝนนี้ของอยู่ของกินก็สิบ่ค่อยอึดค่อยยาก เพราะว่าหาได้ พวกหน่อไม้หน่อมันก็หลาย พอเป็นฤดูแล้งนี่อาหารก็สิอึด หมดแล้วขัวบ้านพวก โอ้น้ำขึ้นหลายพี่น้อง น้ำล้นภาคแล้ว น้ำล้นภาคแล้วนะ พาพี่น้องเลาะเบิ่งจักหน่อยก็ น้ำขึ้นล้นพัง อ๋อ น้ำขึ้นหลายนะพี่น้อง เป็นขัวบ้านโพดดู ถือว่าชาวบ้านก็เอาเหือยังออกแล้วเนาะ แต่ว่ามื้อนี้นี่ฝนบ่ตกมื้อนี้ ฝนยะไปเนาะตกแต่เมื่อคืน ตอนเช้ามาก็ยะบ่มีฝน ถือว่าน้ำขึ้นหลายแล้ว แต่ว่าหน้า <coughs> หน้าในพานคตียันว่าไปบ่ได้นะยันน้ำท่วม น้ำท่วมนะ ฮะสิพาพี่น้องเลาะเข้าไปลิ้นในบ้านเบิ่ง <coughs> น้ำท่วมล้นพังไหลท่วมทาง หอมถิ่นเพีย พี่น้องต่างถูกสูญเสีย มันหอมถิ่นเพียเสียผลละปู อ่ะเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย วันนี้วันอาทิตย์เมิดมือ สักสิเลาะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ รอบไปด้วยภูด้วยผา ภูผาป่าดงพี่น้อง ทางพุ้นก็สิแม่นเป็นบ้านนาเนาะ ทางเส้นนี้ก็สุดแต่บ้านนาโพดดูพี่น้อง นี่คือสุดเนาะสุดเส้นทาง ที่มีแต่สองหมู่บ้านนี้ ถือว่าเริ่มปักดับแล้ว ทุ่งไร่ทุ่งนา โอ้ยดูโอ้ดู นี่จะเป็นวัดเนาะวัดประจำหมู่บ้าน ช่วงนี้ชาวบ้านก็สิบ่ค่อยอยู่บ้านพี่น้อง เจ้าออกไร่ออกนาเนาะ เต็มอยู่ไร่อยู่นา ทุ่งไร่ทุ่งนาก็เจ้าก็ได้ ชึบชึบ ชึบชึบ ชึบ พ่อตัวนี้ ฮะ เหมือนไปหน้าบ่ โอ้ว่า ไปให้ไปหน้า ป้าทุกประเทศครับ ตั้งไลฟ์สดบ่เฮ็ดหยัง เบิ่งครบหมด มันนอนคักนอนแน่